มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีประกอบพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันวิทยาศาสตร์ ที่ห้องนิทรรศการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคณิสราธัญสุนทรสกุลอธิการบดี เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายพระราชสักการะ และกล่าวถวายพระราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ 18 สิงหาคม 2567 โดยมีคณะผู้บริหารผู้แทนคณะสำนักสถาบันหน่วยงานผู้แทนนักศึกษา ร่วมวางพานพุ่มถวายพระราชสักการะ และถวายพระราชสดุดี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อแผ่นดินไทย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปรีชาสามารถทรงศึกษาดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์ โดยพระองค์ได้ทรงพยากรณ์ล่วงหน้าถึง 2 ปีว่าจะเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงในวันที่ 18 สิงหาคม 2411 และเห็นได้ชัดเจนในประเทศไทยที่ตำบลหว้ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของประสบนิกรชาวไทยและชาวโลก ในปีพุทธศักราช 2525 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ จึงเป็นพลังบันดาลให้คนไทยเยาวชนไทยมีใจรักและศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อเจริญรอยตามพยุคลบาทมากยิ่งขึ้น
หมดกล้อง